สวัสดีค่ะ แฟนๆ อึ้ง สตรีมเมอร์สาวคนดังขึ้นรับรางวัลตัวจริงไม่ตรงปกอย่างแรง สตรีมเมอร์สาวขึ้นรับรางวัลแฟนๆ เห็นแล้วอึ้งตัวจริงกับรูปโปรไฟล์ไม่ตรงปก ด้านเจ้าตัวโต้ดราม่าตอบกลับแซ่บ เมื่อเร็วๆนี้บริษัทผู้ผลิตเกมแข่งขันรถยนต์ดัง G-Card หรือที่รู้จักกันในชื่อ QQ Speed ได้จัดงานมอบรางวัลขึ้นที่เมืองไท่ซาง มณฑลเจียงซู ประเทศจีน โดยเชิญผู้เล่นและสตรีมเมอร์ดาวเด่นเข้าร่วมงาน หนึ่งในไฮไลท์คือการปรากฏตัวของสตรีมเมอร์เกมชื่อดังโหย่วฉง ผู้ได้รับรางวัลสตรีมเมอร์ยอดนิยม เธอเป็นผู้ที่รู้จักจากการทำคอนเทนต์ที่น่าดึงดูดและการอธิบายเทคนิคการแข่งขันอย่างละเอียด ซึ่งรูปแบบการไลฟ์ของเธอเป็นการบรรยายด้วยเสียงและขึ้นรูปภาพใบหน้าหญิงสาวผอมบาง ผมยาวผิวขาวทำให้แฟนๆ ต่างรอคอย ที่จะได้เห็นตัวจริงของเธอ อย่างไรก็ตามโหย่วฉงผู้ปรากฏตัวในงานกลับมีรูปลักษณ์ที่แตกต่างจากภาพที่แฟนๆ คาดหวัง เธอแนะนำตัวอย่างรวดเร็วและขอบคุณผู้จัดงานก่อนลงเวที ซึ่งมีรายงานว่าหลังจากเธอพูดจบสถานที่จัดงานตกอยู่ในความเงียบ เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เกิดความคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์มากมาย ชาวเน็ตต่างเอ่ยว่าถูกหลอก บางคนถึงกับกล่าวว่าควรแจ้งตำรวจทั้งนี้หลายคนปกป้องโหย่วฉงว่าไม่ใช่ความผิดของเธอเพราะเธอไม่เคยเอ่ยบอกว่ารูปโปรไฟล์คือรูปของเธอ แฟนๆ ต่างหากที่ตีความกันไปเอง นี่ถือว่าเป็นการหลอกลวงไหม รูปโปรไฟล์ดูเป็นภาพ AI มากๆ ยังมีคนเชื่ออีกเหรอ ใครบอกว่ารูปโปรไฟล์เป็นรูปถ่ายล่ะ เขาเคยบอกหรือว่ารูปโปรไฟล์เป็นรูปตัวเองนะ ต่อมาโหย่วฉงได้โพสต์ข้อความในโปรไฟล์โตอินว่า ฉันรูปร่างหน้าตาแบบนี้ตั้งแต่ปี 2023 แล้วคิดว่าฉันจะเปลี่ยนแปลงได้หรือไง เพื่อตอบโต้กระแสวิพากษ์วิจารณ์จากชาวเน็ต ขอบคุณข่าวสดค่ะ